กราบสวัสดีชาว Xseed ทุกๆคนนะครับผมเราได้กลับมาทำคลิปแบบนี้อีกแล้วครับ เป็นคลิปสุดท้ายของช่อง DonnyXseed ในปี 2566 ครับ เป็นอีกหนึ่งปีนะฮะที่เรายังมีโอกาสได้มาพูดคุยกันอย่างนี้ ได้มาทำคลิปอวยพรปีใหม่ให้กันละกัน มีคอมเมนต์ดีๆ หลายๆคอมเมนต์ในทุกๆปีนะครับผมปีนี้ก็เช่นกันขอให้เป็นอย่างนั้นนะฮะสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆชาว Xseed ทุกคนก่อนนะฮะแล้วก็เพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่นะฮะใครที่เคยเห็นผ่านๆก็ลองเข้ามาแวะดูได้นะเผื่อชอบก็กดติดตามกันได้ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านไป สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมังกรชินรอนโปลุนก้าซุปเปอร์ดราก้อนบอลไปไกลนะ ขออวยพรให้เพื่อนๆชาว Xseed ทุกคน ประสบความสำเร็จทุกประการในสิ่งที่คิด แล้วก็มีเงินทองร่ำรวย มีโมเดลเยอะๆ คิดสิ่งใดประสบความสำเร็จทุกประการเลย ก็ขอบคุณที่ติดตามช่อง DonnyXseed ด้วยนะครับผม เราจะมาพูดกันนะฮะว่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาในปีที่ผ่านมานี้กับอนาคตข้างหน้าจะเป็นในแนวทางไหนบ้าง ก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องขอพูดกับเหตุการณ์ที่ผ่านมาในปีนี้ก่อน ปีที่ผ่านมานี้นะฮะก็มีเหตุการณ์มากมายหลายอย่างมากๆนะฮะแล้วก็เป็นปีที่ดีสำหรับผมนะฮะแล้วก็เป็นปีที่รู้สึกว่าเป็นปีแห่งการปรับตัวมหาศาลนะฮะปรับตัวหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นด้านสังคม ไม่ว่าจะเป็นด้านการใช้ชีวิตการทำงาน ปรับตัวทุกอย่างฮะเริ่มศูนย์ใหม่หมดเลยนะครับก็ใช้เวลายากพอสมควร ผมเคยทำงานประจำมาอยู่ 20 ปี งานประจำที่มีสังคมมีคนเยอะๆเจอคนนู้นคนนี้มีกิจกรรมมีงานณตอนนี้ผมออกจากงานด้านนั้นแล้ว ตอนนี้ก็มาทำงานด้านสื่อโดยตรงและ 100% เลยนะเป็นด้านสื่อออนไลน์ด้านนี้แหละทำงานที่บ้านซะส่วนใหญ่นะครับอุปกรณ์เราอยู่ที่ห้องนี้นะฮะเราก็จะทำงานด้านนี้ที่บ้านที่ห้องส่วนใหญ่เลย จะไม่ค่อยได้เจอผู้คนสักเท่าไหร่ <laughs> นะนอกจากออกไปถ่ายคลิปข้างนอก ถึงจะได้เจอผู้คนอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นปีที่หยุดการทำคลิปไป 7-8 เดือนได้นะฮะเป็นปีที่แบบว่าความรู้สึกมันดาวลงไปเยอะมากคิดที่จะเลิกทำไปด้วยซ้ำอารมณ์มันไม่ได้อยากทำแล้วอ่ะมันเหมือนอยากจะหยุดทุกอย่างแล้ว แล้วก็อยู่แบบเฉยๆเงียบๆแต่มีหลายๆคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจหลายๆคนที่ยังแบบว่าอยากรอดูคอนเทนต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์อะไรก็ได้ ผมก็อ่านทุกคอมเมนต์นะคอมเมนต์ไหนดีผมก็กราบขอบคุณด้วยนะฮะแต่ถ้าไหนเม้นติเพื่อก่อให้มันดีขึ้นเงี้ยโอเคผมยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างเลยมันเป็นประโยชน์ด้วยซ้ำพี่ครับตรงนี้เสียงเบาครับพี่ครับตรงนี้ภาพไม่ชัดครับอันนี้ฮะคือติเพื่อก่อทำให้เราพัฒนาและปรับปรุงได้นะฮะอันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะฮะแต่ถ้าอันไหนที่แบบว่ามาแบบพูดแบบให้เป็นด้านลบเพื่อที่อยากให้คนมาเม้นเยอะๆมาสนใจอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผมไม่สนใจ อันนี้คือตัดออกไปจากวงจรเลยนะอันนี้ผมไม่ได้มองเลยไม่ได้สนใจเลย ก็เจอมาเยอะครับเจอมาหลากหลายมาก แล้วก็ผ่านมาได้นะก็มีเขาเรียกว่ามีประสบการณ์มากขึ้น ใครที่อยากจะทำงานด้านนี้ต้องทำใจหลายๆอย่าง ต้องเจออะไรเยอะแยะมากมาย แต่ก็ยังไม่ได้ทำใจได้ 100% นะมันก็ยังมีแบบว่ารู้สึกบ้างบางคอมเมนต์บางอย่างอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ห่างหายไป 7-8 เดือนนะฮะก็ทำคลิปบ้างไม่ทำบ้างอะไรเงี้ยช่วงนั้นคือ down สุดๆแล้วก็มากับช่วงที่กำลังเปลี่ยนงานด้วยนะฮะพอเปลี่ยนงานปุ๊บเราก็ต้องไปปรับตัวกับงานใหม่นะฮะด้านนี้โดยตรงแล้วเราก็ต้องวางแผนชีวิตใหม่หมดเลยไม่ได้อยู่เหมือนเดิมเลยตอนนี้ก็เป็นการคิดตลอดเวลาคอนเทนต์ของตัวเองด้วยคิดคอนเทนต์ของบริษัทใหม่ด้วยอะไรเงี้ยโอ้เป็นความท้าทายในตัวเองเหมือนกันนะเราจะทำยังไงให้ช่องเรามีคนดูมากขึ้นมีคนติดตามมากขึ้นนะฮะจุดมุ่งหมายของช่องของผมเนี่ยคือต้องการอยากได้โล่แสน sub เท่านั้นตอนนี้นะก้าวแรกของผมก็คือเดินทางไปถึงโล่แสน sub ให้ได้ก่อนนะฮะตอนนี้เริ่มกลับมาทำจริงจังได้ประมาณเดือนกว่าแล้วนะฮะจริงจังคือมีคลิปลงตลอดต่อเนื่องนะครับผมคลิป short คลิปเก่าบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าเรายังไม่เคยทำ short เราก็ตัด short เฉพาะช็อตที่ดูน่าสนใจอ่ะมาลงให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อนคอนเทนต์ใหม่ๆก็ผลิตทำไปเรื่อยๆอยู่นะฮะหวานนะหลายคอนเทนต์ดูแล้วว่าคอนเทนต์แบบไหนที่น่าจะทำต่อหรืออันไหนที่น่าจะยุติจะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะแล้วก็จะหาคอนเทนต์ใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ดูกันเรื่อยๆนะครับจะได้ไม่เบื่อปีนี้ก็คือผ่านไปแล้วก็ขอให้เรื่องร้ายๆผ่านไปแล้วก็เริ่มต้นใหม่กับปี 2567 ปี 2567 นะฮะก็จะขอให้เพื่อนๆลองติดตามดูก่อนว่าคอนเทนต์ไหนที่ชอบก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะอันไหนถ้าไม่ชอบก็ให้ผ่านไปก่อนละกันนะครับผมก็ถือว่าทำไว้ลงไว้ดูเป็นความบันเทิงแล้วกันนะฮะไม่ต้องไปซีเรียสว่าอันไหนไม่สนุกอันไหนสนุกอะไรอย่างเงี้ยนะก็ต้องกราบขออภัยด้วยเพราะว่าทำหลายอย่างจริงด้วยตัวคนเดียวหมดเลยมันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบ 100% เหมือนช่องอื่นๆหรือว่าช่องที่เขามีคนช่วยคนทำอะไรอย่างเงี้ยนะมันอาจจะยากตอนนี้ช่วงนี้ก็อย่างที่บอกฮะว่า creator กำเนิดใหม่ขึ้นมาเยอะมากอยู่ที่เพื่อนๆนะฮะที่ชอบใครก็ไปติดตามคนนั้นไปดูคอนเทนต์ของเขานะฮะแต่ถ้าชอบคอนเทนต์แบบผมสไตล์ของผมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะก็แต่ละช่องแต่ละคนมันสไตล์ไม่เหมือนกันอยู่แล้วจะให้ไปเป็นเหมือนช่องนู้นช่องนี้เป็นไปไม่ได้ก็ปีหน้านี้คือลุยเต็มที่กับด้านสื่อด้านนี้นะฮะก็เริ่มต้นเดินหน้าเต็มกำลังใครชอบก็ลุยไปกับผมแล้วกันฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับก็ขอบคุณมากๆครับสำหรับปีนี้นะก็ Happy New Year นะครับชาว Xseed ทุกคนนะครับเราจะเติบโตไปด้วยกันครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย